ตันเตาหรือเฉินเต้า ชื่อรองชูจือ เป็นนายทหารของเล่าปี่ มีตัวตนอยู่ในประวัติศาสตร์จีนสมัยราชวงศ์ฮั่นยุคสามก๊ก แต่เชื่อหรือไม่ว่าเขาผู้นี้ กลับไม่เคยมีชื่อปรากฏอยู่ในวรรณกรรมจีนเรื่องสามก๊ก ไม่ว่าจะภาษาใด ใครเป็นผู้เขียน สื่อสามก๊กสมัยใหม่ที่มีปรากฏชื่อของตันเตา มีเพียงเกมสามก๊กในคอมพิวเตอร์ หรือการ์ดเกมเท่านั้น ตันเตาเป็นชาวเมืองยีหลำรับราชการกับเล่าปี่ที่เมืองอิวจิ๋ว ในตำแหน่งองครักษ์รองจากจูล่ง ซึ่งเขามีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในด้านความจงรักภักดีและความกล้าหาญ ตันเตาเข้าร่วมทำศึกสงครามหลายต่อหลายครั้ง มีวีรกรรมสำคัญคือช่วยให้เล่าปี่รอดชีวิตจากศึกอีเหลงที่เมืองไปตี้เฉิง เมื่อขงเบ้งขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการ เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพใหญ่ภายใต้สังกัดของลี่เงียมที่เมืองหยงอันเพื่อป้องกันการรุกรานจากง่อก๊กของซุนกวน ในปีคศสองร้อยยี่สิบสามถึงสองร้อยยี่สิบหก ขงเบ้งเตรียมระดมสรรพกำลังเพื่อโจมตีวุยก๊ก ตันเตาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้รับการเลื่อนขั้น โดยเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นขุนพลผู้พิชิตทิศประจิมเล็กขึ้นเป็นเจ้าเมืองหยงอันแทนที่ของลี่เงียมที่โดนปลด หยางฉี ขุนนางของจกก๊กได้เขียนกลอนไว้อะไรบทหนึ่ง ยกย่องความจงรักภักดีของตันเตาว่าเสมอเหมือนดังจูล่ง ซึ่งในบทกลอนนี้เฉินโสผู้บันทึกจดหมายเหตุสามก๊กได้เขียนคำอธิบายสนับสนุนและยกย่องตันเตาไว้ด้วยเช่นกัน เรื่องของตันเตาจึงเป็นเรื่องน่าแปลก ที่หลอกวนจงไม่ได้ใส่ชื่อของเขาไว้ให้โลดเล่นในวรรณกรรม เรื่องสามก๊กที่มีตัวละครเป็นพันๆคน บางคนโผล่มาครั้งเดียวก็เลือนหาย แต่ตันเตาผู้ที่ในบันทึกประวัติศาสตร์มีผลงานเป็นรองเพียงจูล่งเท่านั้นกลับไม่มีชื่ออยู่ในวรรณกรรม และด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้มีผู้สันนิษฐานเอาไว้ว่า หลอกวนจงเขียนนิยายโดยรวมเอาวีรกรรมและผลงานของทั้งจูล่งกับตันเตา เข้าไปกลายเป็นคนคนเดียวกันภายใต้ชื่อของจูล่ง ด้วยเหตุนี้เอง ตันเตาจึงเป็นขุนพลอาภัพผู้อยู่ใต้เงาของจูล่งตลอดกาล ประวัติย่อๆของตันเตา ตันเตาสำเนียงจีนกลางออกเสียงเฉินเต้า ชื่อรองก็คือฉู่จื้อ เป็นชาวเมืองยีหลำ ปีเกิดไม่แน่ชัด และอาจจะเคยเป็นขบฏโจรโพกผ้าเหลืองมาก่อน แต่อย่างไรก็ตามเฉินโซไม่ได้บันทึกประวัติพื้นเพของเขาไว้มากเท่าไรนัก ตันเตาเข้าร่วมกับเล่าปี่ที่เมืองอิวจิ๋วในตำแหน่งองครักษ์ของเล่าปี่ ก็มีตำแหน่งเป็นรองเพียงแค่จูล่งเท่านั้น ตันเตาร่วมติดตามทำศึกกับเล่าปี่อยู่หลายปี มักรับหน้าที่เป็นขุนพลรองจากจูล่ง มีชื่อเสียงว่าเป็นผู้ที่ภักดีและมีความกล้าหาญ สร้างผลงานในศึกสงครามหลายๆครั้ง ปีคศสองร้อยยี่สิบเอ็ด เล่าปี่ตั้งตัวเองเป็นฮ่องเต้ ตันเตาได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นกองกำลังหน่วยพิเศษที่เรียกว่าหน่วยพิราบขาว เฉินโซได้บันทึกแทรกเอาไว้จากหนังสือของขงเบ้งว่า ตันเตาจะทำหน้าที่อารักขาอยู่หน้ากระโจมของเล่าปี่ หน่วยพิราบขาวนี้ขึ้นตรงกับองค์ฮ่องเต้เล่าปี่เท่านั้น ซึ่งมีหน้าที่ถวายการอารักขาองค์ฮ่องเต้ จะเห็นได้ว่ากองกำลังพิเศษที่มีหน้าที่ถวายการอารักขาองค์ฮ่องเต้ของจกก๊กและครอบครัวมาอย่างยาวนานหลายสิบปี ซึ่งผู้บัญชาการหน่วยและออกคำสั่งก็คือจูล่ง มีตันเตาเป็นหัวหน้าหน่วยอีกที ปีคศสองร้อยยี่สิบเอ็ด เล่าปี่ทำศึกอีเหลงกับฝั่งง่อก๊ก ผลคือพ่ายแพ้ลกซุนอย่างหมดรูป ก็ได้ตันเตาที่สร้างวีรกรรม ช่วยชีวิตนายหนีรอดกลับไปยังเมืองไปที่เฉิงได้ เมื่อเล่าปี่เสียชีวิตลง เล่าเซียนขึ้นครองราชย์ต่อขงเบ้งได้เป็นผู้สำเร็จราชการ ตันเตาก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็นนายพลผู้ช่วยคุมกำลังและเป็นขุนพลอยู่ใต้สังกัดของผู้สำเร็จราชการลิเงียม ซึ่งในช่วงแรกมีผู้สำเร็จราชการสองคนก็คือลิเงียมและขงเบ้ง ประจำอยู่ที่เมืองหยงอานทางตะวันออก มีหน้าที่ก็คือเพื่อป้องกันการรุกรานของง่อก๊ก ปีคศสองร้อยยี่สิบหก ขงเบ้งจัดทัพใหญ่บุกขึ้นเหนือเพื่อปราบวุยก๊ก ตันเตาเป็นหนึ่งในขุนพลที่ได้รับการเลื่อนขั้น เป็นขุนพลสยบประจิม และถูกแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองหยงอานแทนที่ลิเงียมที่ถูกปลด แม้ว่าหลังจากขงเบ้งทำศึกพ่ายแพ้ แต่ตันเตาก็ยังคงทำหน้าที่ปกป้องอาณาจักร ได้รับตำแหน่งเป็นขุนนางชั้นพระยา เชื่อได้ว่าตำแหน่งทางการทหารของเขานั้นสูงมาก มียศเป็นรองเพียงแค่จูล่งเท่านั้น ในบันทึกของเฉินโซ แม้ตันเตาจะดูมีความโดดเด่น แต่ในฉบับวรรณกรรมของหลอกว้านจงนั้น ตัวละครที่ถูกเอ่ยถึงเป็นร้อยๆตัว แต่กลับไม่ปรากฏชื่อของตันเตาเลยแม้แต่น้อย อาจจะเป็นเหตุได้ว่าวีรกรรมบทบาทและชื่อเสียงของเขานั้นคล้ายกับของจูล่ง ซึ่งเป็นภาพที่ซ้อนทับตัวตันเตาและจูล่ง หลอกว้านจงจึงนำบทของตันเตามาซ้อนทับไว้กับจูล่ง โดยที่เอาความเป็นของจูล่งและตันเตามาผสมรวมกัน เกิดเป็นจูล่งฉบับวรรณกรรมนั่นเอง ดังนั้นบทบาทของตันเตาจึงถูกตัดออกไปจากฉบับวรรณกรรมสามก๊ก ชื่อของตันเตานั้นแทบไม่มีใครรู้จัก จนกระทั่งชื่อของเขาปรากฏอยู่ในเกมสามก๊กของค่ายโกอิที่ญี่ปุ่นเป็นผู้ผลิต จนทำให้แฟนๆสามก๊กได้รู้จักชื่อของเขา และทำให้ตัวตนของตันเตาเป็นที่สนใจและโด่งดังไปทั่วโลก เพราะเกมสามก๊กจากค่ายโกอินี้นำฐานข้อมูลชื่อตัวละครทั้งหมดจากฉบับจดหมายเหตุสามก๊กฉบับเฉินโซ และฉบับวรรณกรรมมาผสมรวมกันเป็นหลักนี่คือเรื่องราวของตันเตาองครักษ์พิทักษ์เล่าปี่ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆ พรานสองโลกขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Premiumbeat dot com.